เมื่อปีที่ผ่าน
โอ้โห
ปิดทีวีไงอ่ะ
มา โดยนายสมภพและนายสุขสันต์เดินทางออกนอก
จ่อปากหลุมเลย
คนดูกี่คนแล้วครับนาตุ๊ก
ประเทศไปพร้อมกัน แต่นายสมภพเดินทาง
สามสี่ไปยาวละ
เท่าไหร่นะ
ไปวันรุ่งขึ้น
เท่าไหร่นะ
ไปเรื่อยๆแล้วมันขึ้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาอย่างเงี้ย
ก่อนจะถูกจับได้ที่เขตแมนฮัตตันทั้งหมด
โอ้ยสองร้อยแล้ว
คน
อันนี้ความเครียด
เอาละครับ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังใหม่ของ
นะความเครียดมาตุ๊กอะขึ้นตึ๊บ
เอาใหม่เลยนะเอาใหม่เลยป่ะพี่
นายสม ในช่วงเช้า
ไปต่อเลยให้จบเลย
พี่สาวของนายสมภพอยู่บ้านเพียงคนเดียวโดยนายสมภพไม่เคยมาบ้านหลังนี้นานแล้ว
เล่นจบไลฟ์แล้วก็นอนแล้ว บอกเลยวันนี้ไม่มีแพ้หรอก
ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งสมาชิก
เอ้ยมันยิงยังไงอะ
แล้วไม่ไม่มีใครปิด
สภาจังหวัดเขตอำเภอเมือง
เอาใหม่ใหม่ใหม่
เลยอะ
สกลนคร
พี่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยอันนี้ถือว่าโมฆะเอาใหม่อันนี้นี้เอาใหม่เลยนะ
และเคยลงสมัครสสแต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
ปิดทีวีก่อน
มันนานน่ะ
มาเป็นโปรโมเตอร์มวย
เออยอมแพ้เกมนี้ยอมแพ้ถือว่าไม่มีแฟนๆมาเอ้ยโดนโดนพี่โดน
ส่วนการถูก
ไม่ฟาวเอาใหม่เลยนะถือว่าลีลี
มามา
ลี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 
อ่าลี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 
อ่ะลีลีทุกคนครับ
ไหนหวัดดีคุยกับกล้องก่อนเดี๋ยวผมทำให้
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับนะตุ๊กขวามือด้านบนจะมีเลข
มัน อ๋อสองร้อยหกสิบ
โอเคครับทุกคนครับวันนี้เรามี activity สำหรับศึกของลูกผู้ชายระหว่างผมกับป๊อปปี้นะคือตอนนี้เฮียปิ้นแพ้เป็นที่เรียบร้อยละหนีไปอาบน้ำแล้วเพราะเฮียปิ้นฝีมืออ่อนที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นศึกศักดิ์ศรีของผมกับป๊อปปี้ สถิติการแข่งขันมาป๊อปปี้นี่เฉือนชนะพ่อไปแล้วก็เฉือนชนะน้องปิมไปคู่แข่งนี่คือไม่ได้เรื่องเลยส่วนผมไม่ได้แข่งใครเลยสถิติการแข่งขันคือศูนย์ นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเขาเรียกว่าอะไรว่าพู
โต๊ะพูโต๊ะพู
โต๊ะพูนะครับทุกคนว่าถ้าลองเดากันดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะเฮ้ยเสียงดัง ให้เดากันนะครับเป็นไงว่าระหว่างผมกับป๊อปปี้ใครจะเป็นผู้ชนะ สถิติแข่งสองครั้งชนะรวดผมแข่งศูนย์ชนะศูนย์แพ้ศูนย์สถิติไร้พ่ายนะครับไม่เคยแพ้ และไม่เคยชนะอืมไม่เคยลงแข่ง
ผมไม่เคยแข่ง
ผมบอกเลยว่า
มา
มึงตั้งผิดฝั่ง
ฝั่งไหนเอาฝั่งนู้นเหรอ
ถูกแล้วเหรอได้เหรอ
ได้
นะฮะทุกคนหันเริ่มยังไม่รู้เลยครับว่าเริ่มยังไงพีทอันนั้นก็ไม่ใช่กีฬาอะไรเนี่ย
เอาตรงไหนชี้ดิ
นี่ตรงนี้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  ตอนนี้คนดูก็อย่าหาสาระจากไลฟ์นี้นะครับแล้วตุ๊กอ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยครับว่ามีใครทายว่าเป็น
พี่ปาก
น่ามีคนบอกพี่ป๊าชนะครับโอเค
อ่ะมีพี่ปี้ด้วยจ้ะ
อันนี้ไลฟ์ผมนะครับทุกคนเฮ้ยป๊อปปี้ไม่ได้เล่นไฮโล
หรือว่า
โอเคไม่เล่นไฮโล
เอา เอาไอติมกี่แท่งลูก
เออ
แหม
มาพร้อม
เอาละครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้ให้ทุกคนนะถ้าโหวตป๊ากดหนึ่งโหวตป๊อปปี้กดสองนะครับอันนี้ไม่ชนะแพ้ไม่ได้อะไรแค่ศึกเอางี้ดีกว่าใครแพ้โดดน้ำเอาไหมใครแพ้โดดน้ำเอาไหม อาบน้ำยัง
หาเรื่องแล้วไม่เอาอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำยังเออผมอาบน้ำแล้วใครแพ้โดดน้ำเอาป่ะ
ไม่เอา
เอาเอาเอา
เอาเอากูชนะอ่ะเอาดิเอาดิเอามา
เอาผมก็อาบน้ำแล้วป๊อปปี้ก็อาบน้ำแล้วนะทุกคนเป็นสักขีพยานใครโหวตผมกดหนึ่งโหวตป๊อปปี้กดสองใครแพ้
มากูชนะแน่ มา กูชนะแน่
อ้าว
โดดน้ำ
บอกให้กูเต็มที่เลยอะตามเนี้ย
เริ่ม
มากูเริ่มก่อน
แม่งหาเรื่องอาบน้ำเงี้ยไปฟังไปฟัง
มา อ๋อ
ไปฟังไปฟังหาเรื่องอาบน้ำเงี้ย
โอเคโอเคเริ่มจากการฝนหัวคิว
ผมบอกนะ
อ่ามีกดหนึ่งมีกดสองมาเรื่อยๆจ้ะ
ผมบอกให้ผม ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยลูกศิษย์ของตองศิษย์ชอย
ผมลูกศิษย์ต๋อง
นะครับ เอาตองศิษย์ชอยเหรอ
ต๋องเต้าโต๊ะตีอะไรไม่รู้
เอาอาบน้ำเอ้ยลงน้ำเลยดีกว่าเพราะว่าสัตว์
โอเค
ตัดที่เถอะ
โอเค
เร็ว
ผมจะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับทุกคน เปิดสวยๆดูครับขอให้เห็นถ้า หนึ่งครับลงไปหนึ่งป้ากิ่งลงไปหนึ่งครับ
ลูกอะไรลงอ่ะ
ลูกลายลงครับตอนนี้ป้างนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ลายป่ะลายอ่ะ เดี๋ยวกูให้ป้าโดดแทนดีกว่า
อ่าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะ
ยิงอะไรต่อเนี่ย
ยังยังไง ห้องนี้ยังไม่บ้าง
เป้เป้ เป้
ห้องนู้นไอ้ห้อง อย่าโก้ดิ
เอ๊ะมันใช่เป่ากบหรือเปล่าน่ะ
ลูกลายลูกลายลูกลูกลูกครึ่งเลย
ลายมันลูกสีลูกสี
ลูกสีอ่ะ
อ่ะครับตอนนี้ตามป๊อปปี้ยิงนะครับ
โอ้ยยิงโคตรยากเลยแต่ลูก
แฟนคลับบอกเกลียดเกลียดเกลียดพี่ปี้อ่ะโอเคครับ
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียดผม ผมยิงไม่ลงเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ลง ตามผมครับตามผม
โอ้ย
โอ้โหทุกคนดูลูกนี้ ถามหน่อย
ให้มันพูดไปให้มันพูดไปให้มันโม้
เอาอะไรมาไม่ลงนี่ดูดูนะดูโมเมนตัมโอ้โหหันหลังแทงอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเลยเอาเอา
ทุกคนเตรียมดูป๊อปปี้ว่ายน้ำครับบอกเลย
เอา เอาเลย
เอาอะไรมาไม่ลงครับทุกคน
เอานะ
เอาโอ้ยลงอีกแล้ว
ใครใครแพ้ว่ายน้ำนะตามนี้นะ ใช่ปะใครแพ้ว่ายน้ำนะตามนี้นะ
ใครแพ้ว่ายน้ำก็ใช่เด็กกูนำสามลูกแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวมึงดูดูโหดอยู่แล้วล่ะ
เอายิงอะไรต่อ
มาได้มา
ทุกคน
ห้ามคิดนานด้วยนี่กูฝนจน
โอเคโอเค
ฝนจนช็อกทู่หมดแล้วเนี่ยตอนนี้
เออสามศูนย์ครับทุกคน บอกเลยว่าขาดขาด
ดูดูดู
นี่ผมออมมือแล้วนะ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย มึงแทงลูกแดงเลย มึงแทงลูกแดงเลย
แต่ลูกแต่ลูกขาวลูกแดง
ฟาวทุกคน ใช่เหรอมึงแทงแดงเลยเนี่ย
เออมีจะแหลบปุ๊บวางปุ๊บ
ขาวไม่ขยับเลยวะ
ขาวลูกแดง
มึงแทงไปเนี่ยไอ้ปี้
ไอ้ป้าตาไม่ดีไม่เนี่ยมึงไปดูกับคนทางร้ายคนทางร้ายก็เห็นอยู่ว่าทิ้งขาวลงแดง
จริงเหรอวะโอเคโอเคต่อให้มันถือว่าผมนำเยอะ
เออ มีลูกตาไวด้วยอย่างเงี้ยโดยป้าโกงอย่างเงี้ย
ยิงยังไงวะ
เออยิงนั่นแหละ
เอ้ยโอ้ยิงไหมมันได้เปรียบ
โดนอย่างงี้โดนแล้วล่ะอย่างงี้โดนแล้วล่ะ ดูแลเอาก่อนเลยอย่างงี้โจหัวกันเลยวันนี้โจหัววันกันเลย
สามศูนย์สามศูนย์
มึงไปห่างไปอยู่เลยใกล้นะ
โคตรอ่อนเลย
อะไรวะทำไมมันพอมันแข่งแบบมีไลฟ์มันเล่นยากจังเลย
ผมอ่ะผมได้กำลังใจจากแฟนๆนะเฮ้ยลง
โอ้โห
ลง
ไม่ไม่ไม่แต่ลูกขาวมันอยู่นี่ไม่ได้
ตื่นเต้น
ลง สี่ศูนย์
ลูกขาวมาอยู่นี่ไม่สี่ศูนย์ไม่นับถือว่าฟาวถือว่าฟาว
ลง ฟาวก็ไม่มันก็ตั้งไหนก็ได้ไง
เรียกเปตองเลยมึงบ้าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยผมเก่งนะเอาจริงแต่ผมแค่พลังเยอะไปนิดนึง
แหมเขาบอกพอกันทั้งคู่เลยค่ะ
พอกันคือเก่งพอกัน
ฮะ
อันนี้คือผมฟาวนะแต่ว่าผมได้แต้มแต่ว่าป๊อปปี้จะสามารถเอาลูกขาวตั้งตรงไหนก็ได้ไม่รู้ว่านี่กดจากไหนครับ ทุกคนจะได้เห็นป๊อปปี้โดดน้ำนะถ้าไม่โดดนี่คือแจ้งแบนนะอุ้ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
เดี๋ยวว่าย
โอ้โห
แล้วใครแพ้ว่ายน้ำไงตามนี้เลย
อะไร
เออเออ เฮ้ยป้าเขาเปิดไลฟ์อยู่ เขาเปิดไลฟ์อยู่ ขาวลงขาวลง
อะไรวะ
อยู่ไหนอะ โอเคแล้วครับ
เฮ้ยเล่นยากจริงว่ะตอนเนี้ย
โอ้โหหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆอย่างโหดเลยค่ะเพื่อนอย่างโหด
ตอนนี้ป้าแม่งโกง ดูรู้เลย
โหดทั้งคู่
หน้าโหดทั้งคู่โอ้ยพี่โห
เดี๋ยวเขาบอกได้โดดน้ำทั้งคู่เลยเนี่ย
ทุกคนดูดูท่าฝนของคิวครับ
ผมไม่มีทางโดดน้ำแน่นอน ไม่ยิงแล้วมั้ง ไม่จบเกมแล้ววันนี้ เฮ้ยอ๋อ
ไม่ไม่กูตั้งอยู่แล้ว
ไม่แค่ตกใจไปก่อนคนเสียงดังอยู่แล้วไง
โอ้โห
นี่มันเหลือกี่ลูกวะเนี่ย
เหลือสองลูก
เหลือสองลูกเหรอ
เดี๋ยวพี่เหลือเต็ม
ยิงกระจายให้หน่อยดิยิงกระจายให้หน่อยดิ
อ่าโอเค
เฮ้ยยิงกระจายมาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วกูจะยิงโดนลูกตัวเองยังไงวะเนี่ย
เออ เมื่อกี้ยิงไม่โดนลูกโดนลูกกูนี่ไม่เงี้ย
ยิงโดนลูกมือไอ้ลูกกู
ใช่ใช่ป่ะ
เออ
เอาแก มามาดูดู
ชนะใสๆครับทุกคน
จริงนะหน่อยนี้
นี่ไม่น่ามีคนดูไลฟ์ตอนนี้ยังถึงสองร้อยคนไหม
สองร้อยหกสิบสาม
อุ้ยยังไม่หายแล้วคนเขาว่างมาดูเราสองคน
ก็วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าไงคะ
โอ้ย โว้ย
เออแอดมินบอกให้แอดมินบอกให้อัดคลิปสวัสดีปีใหม่ยังไม่ได้อัดเลย
ฉลอง อ่าฉลองไปด้วยกัน
จริงเหรอ ก็ผมไม่บอกว่าการเล่นพูลผมเนี่ยจะไม่ได้ แหมยิงยิงโดนเยอะหน่อยทำเป็นแอค
ดูท่าดูท่าดูท่า ดูท่าโอ้ยแม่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 
เออระวังระวัง แล้วไม่ใช่นะเจ้าของที่พูลวิลล่านี่เขาก็เห็นการเล่นพูลแบบนี้เขาก็มาปรับเงินในภายหลังอีก
เออ
เล่นท่าธรรมดาเหลือเกิน
ยากเว้ยพี่
ฟาวฟาวไม่เอาขาขึ้น
เออเอ้ยลงลงอุ้ยเกือบลง แต่พี่มันจะแพ้แล้ว
พอพอมีกล้องแล้วมันแบบ
มันฮึกเหิมไงมันได้กำลังใจไง
อ่า
ใจแฝบใจปอบแล้วนะ นี่เหรอ ไปได้
อ่ะนิ่งค่ะนิ่ง
เฮ้ย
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 อุ้ยเฮ้ยต่อต่อต่อได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้ได้มา
เฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนกฎป่ะ
อะไรเกิด
เอาแบบเร็วเลยแบบแบบไวๆเลย เอาไวๆเลยเนี่ย
มันมาแล้ว
เอาแล้วใกล้เคียงแล้ว
มึงดูนี่นะต้องถือว่าโชคดีปกติยิงอันนี้ครึ่งชั่วโมงยังไม่จบเลย
โอ้
เฮ้ย
มาสามลูก
เฮ้ยสามต่อสองแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว
ไซส์ไซส์มากเลยไซส์มาก
นี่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 เฮ้ยอย่าอย่าตบอย่าตบอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว จะโดนปะวะ
อ่าถ้าไม่โดนมึงโดนกูบอกกันนะ
โดนปะวะต้องมานี่ปะ
เออแต่นั้นยิง
เออนี่มานี่มานี่นี่
ยิงยิงเข้านี่แล้วเด้งลงออกชนนู่นเข้า
เออนี่นี่ อย่าชี้มั่วเลย
เออ
นี่ดูเลยป้าดูเรียนรู้ไว้นี่ดูตองสิชอย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ลง
เฮ้ยจอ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 มาแล้ว
เออ
โดนกูละอีฮีอ่ะ
มึงทรมานนะตุ๊กก่อนเนี่ย
นั่นตัวบอกว่าจะขึ้นมานอนเมื่อกี้อยู่ตรงสระว่ายน้ำก็โดนเด็กๆเรียกให้เก็บบอลอยู่
บอกทำได้ทุกหน้าที่
พี่
มานี่แม่ง
เฮ
เอ้
ย
ย
เฮ้ยแล้วยิงไงอ่ะ
ผมไม่ก็ยัง ปุยเหลือเยอะเลยผมสามลูกเลย
ไม่แล้วกูยิงไงอ่ะ
คุณผู้ชมต้องให้กำลังใจผมนะงั้นผมแม่งเล่นยากแล้ว
เฮ้ยแล้วยิงยังไงวะเนี่ย
ตอนนี้ผมบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมไม่แพ้ไม่มีทางแพ้แน่นอนถ้าทุกคนกดสองกันเยอะผมว่าผมจะไม่แพ้
อ่า น่าน่าน่า
กดกันเยอะนะฮะ
ขอกำลังใจค่ะขอกำลังใจค่ะ
ขอกำลังใจนะฮะ
ยิงยังไงวะ
วันนี้ผมเป็นอเฟยนะฮะก็หนีคุณเหรียญกับหนูเกื้อพอดีมาแบบ พักร้อนกับครอบครัวครับ พอดีว่าได้โบนัสสิบสองเดือน
โอ้
ไม่ใช่ได้เงินนะฮะได้ปฏิทิน
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยลงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลยเลยฮะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อะไรแวบแวบ
จับได้ฮะ
จับได้จับได้อะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป้าเฮ้ยโอ้โหมันอยู่นี่
ไม่ไม่เฮ้ยอยู่นี่อย่าโกงไง
อ่านี่นี่นี่
โอเค ต่อให้ป๊อปปี้หน่อยเดี๋ยวมันจะไม่สูสีครับทุกคน
เฮ้ย มึงไม่ต่อ
ทุกคนคิดว่าใครชนะผมเหลือลูกหนึ่งป๊อปปี้เหลือหนึ่งสองลูกสามลูก
อีกนิดเดียวสู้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 
ไอ้นะเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ๋ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นี่จะไปนอนแล้วเขาบอก
ไอ้นิดเดียวจะไม่ไหวแล้ว
ผมจะไปนอนแล้ว
อาเฟยอาเฟย
เฮ้ยลงว่ะ
มามา
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนบอกสวัสดีอาเฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอปงฮะอปง
ย
เอาผม
อาเฟย
อปง หนึ่งประมาณนี้กันหนึ่งสอง
ต้องโดดน้ำจริงด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยทำไมมันล่อให้มันยิงอย่างงี้วะ
เฮ้
ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง
ย
โอ้ยอาเฟยต้องโดดน้ำเหมือนวันนี้ ตอนนี้ใครเหนื่อยที่สุดก็คือนาตุ๊กบอกเลยวันนี้ คนถือกล้องนี่แหละ
อ่ะลองลองลอง
เฮ้ยเร็วดิ
เติมพลังกัน
นาตุ๊กก็รอ ทีมเขาไลฟ์อยู่
อ่ะมาเร็ว
มาเร็วนาตุ๊กจะไปนอนแล้วเร็ว
ไม่ไม่ไม่ บอกมันแนวตรงพอดี นะ
เฮ้ย อ้า
ยี่เสร็จเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไปยุ่งอย่าเหลืองแม่งเฮ้ยเหลืองไม่
กูลงไม่ได้ไงเนี่ย
มันเข้าไป
ไหนไหนลูกขายไหนไอ้ปาร์คโดน
โอ้ยนี่
เอาแบบรวดเร็วเลย แม่งถ้าลูกเหลืองไม่มาสองลูกเลยไม่ลูกนะ
ไม่กูไม่น่ากินมะม่วงเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูแพ้ละ
มะม่วงน้ำน้ำดอกเหมย
ดอกไม้
มาหนึ่งหนึ่งแล้วเอาละใครแพ้โดดน้ำนะพูดเองนะใครแพ้โดดน้ำนะพูดเลยนะตาพูดเลยนะ
อ่าเดี๋ยว
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ไม่ไม่ไม่ห้ามปิดด้วยต้องโดดจริงๆเร็ว
<laughs> ทุกคนไม่ยอมทุกคนจะดู
มีชุดนอนมาชุดเดียวครับ
โวยวายโวยวาย
อ่าไอ้ปลาตายไอ้ปลาตาย ตายแล้ว
มีไหมมีไหม
เนี่ยเขาบอกเป็นเพราะมะม่วงแน่ๆเลยเนี่ย
มาเอ้ยอย่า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 
ไม่ได้ยิงไงวะปิ๊น
เอาแล้ว
แม่เมื่อกี้นำตั้งเยอะโอ้โหปิ๊น
โอ้ยโทษอีกโทษอีก
โอ้ โห เดี๋ยวจะทุบบ้านให้ใหญ่ขึ้นนะฮะอนาคต
เอา
นี่ลงนี่นะชัดๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ชัดๆนะ โอเคจับดีๆจับดีๆม่วงเหรอ
เออจับไปดินั่งนี่ฮะ เออมึงง่วง
เฮ้ยโตนี่
แม่งเอ๋ยจับได้สิกูนำมันสี่ลูกอะพิน
เออเร็วๆมีคน
แม่งกดกูใหญ่เลย
แพ้โดดน้ำแพ้มึงโดดน้ำไง
ไอ้ป้าแม่งกด
ไม่ ทำหนักมา
เพื่อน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 อยากดูคนโดดน้ำเร็วๆ
พอไอ้ป้าบอกนำสี่ลูกแม่งกดใหญ่เลยเฮ้ยพี่แพ้แล้วโดนด้วยเว้ยโดนด้วยโดนแน่แน
อ้าว
่
พี่ปิ้นมาพี่ปิ้นมามีคนทักอืม
ไม่ลงหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝ่าฝ่าพี่ มือมันไหลมานี่แล้วกูเห็นเฮ้ยโคตรโกงเลย
นี่ไงบังอยู่ลูกบังอยู่นี่ไง
โอ้โหพี่
ลูกบังอยู่ยิงไงอ่ะ
บังนี่ตรงนี้เลยนี่
โอ้โห โคตรเวอร์เลย โคตรเวอร์เลยป้า
แม่งโคตรโกงเลย
โอ้
เมื่อ
ใช่มันโกง
อะไรวะ
เมื่อมายังนะ
เนี่ย
นี่นี่นี่อ่ะกูโดนอ่ะ
มึงว่าใครชนะอย่างนี้อ่ะเป็นว่าใครชนะตอนนี้
มึงมึงไหนอันนี้เหรอ
กูขาวนี่เอลปี้เหลือดำมันเดียว
มึงเอฟมึงแพ้เนี่ย
อ่าถ้ากูชนะมึงโดดน้ำกูล่ะ
ว่า โอ้ยไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวนี้ไม่ตัวนี้หรอก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยเข้ามากลับมา
โอเค
เฮ้ยเข้ามามาเฮ้ยป๋าจับได้ไงลูกยังไม่อยู่ไหลเลย
ไม่หยุดแล้วหยุดแล้ว
มือฟาวแล้วลูกยังไม่อยู่ไหลเลยเมื่อกี้จับเยอะ
เอาวะ มีลุ้นแล้วกู
เดี๋ยวเห็นนะมึงทำเป็นแอคหรือไม่เข้าหรอก
แม่งยากว่ะ
เอามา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 มา
อุ้ยลุ้นว่ะ
นี่ว่ะ
อ่ะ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 
ลุ้นว่ะเอ้ยคนละไม้
อ๋อ
มาหยิบไม้เลยมา
เอาเอา
แม่หยิบขันเจ้าที่มา
ป๋าป๋าเอาลูกนี้ลงมา
อ่ะป้ามาด้วย
ไม่ เหลือเหลือแล้วนี่พี่ลูกลูก
ป๋าลูกยิงลงมา
สักขีพยานสักขีพยาน
ดำลูกเดียว
ลงลงลง
ลูกเดียวแล้วลูกเดียวแล้ว
มึงตบไม่ลงอ่ะมึงชนะเลย
ไม่หลงหรอก
ยากนะเว้ยกูไม่ทำนาที
ไม่ยากอะ
แดงหน่อยแล้วก็เออให้มันไปต่อ
ขาลงด้วยขาลงด้วย ยางยางเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวรู้ดำนี้
เร็วเร็วเดี๋ยวมึงต้องว่ายน้ำแล้วเร็ว
ทุกคนครับได้เห็น Poppy ว่ายน้ำแน่นอนจุกรู
เร็วเร็วเร็ว
ไปตามแผน
เฮ้ยแม่งสนุกมันแพ้แล้วไปดูเถอะ ไม่อยากอาบน้ำแล้วเพิ่งอาบเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
เออกูอาบน้ำแล้วทาครีมด้วย
เดี๋ยวสไลด์ลงน้ำสไลด์ลงน้ำแล้วมี
เฮ้ยทุกคนใช้สมาธิ
เฮ้ยจริงจังว่ะ จริงจังเหมือนกันเลยไม่อยากแพ้นะ
โควิดป่ะเนี่ย
อ้าวเวน
เราเล่น เฮ้ย ยากเลยตรงเนี้ย เฮ้ย
กลับเดือนไหม
เป็นไงวะใช้สมาธิอยู่
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่พูดพี่เป๊ะพี่เล้งไปนอนเลย
เปิด
อ้าว
เอาละทุกคน ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับมาแล้วทุก เอามาครับขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้แจ่มแจ้งจะแดงแจ๋ พี่พี่ถือกล้องให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเรือสไลด์ลง
ถือกล้องให้หน่อย
เมื่อกี้เป็นไงเป็นใครชนะ
ถือว่าถือว่า
แม่งแพ้ชนะทุกคนแพ้ปาร์คคนเดียว
เรื่องนี้ คือผมนะสถิติการแข่งขัน
ชนะจริงเหรอ ก็แพ้
สถิติหนึ่งชนะรวดครับไม่เคยแพ้ใครป้าป้ายืนนี่ป้ายืนนี่ป้าป้าส่งพี่ลงน้ำมา
ชนะ
ไม่ป้าโดดแล้วเดี๋ยวป้า
อาบน้ำได้
อ่ะแล้ว
เอาแล้วแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เกือบแล้วเกือบถีบป้าลงมาแล้วเมื่อกี้ พี่อยู่นี่อยู่นี่
จะไหนไหมเดี๋ยวมีสไลด์สไลด์
ถอดเสื้อให้ถอดเสื้อให้ถอดเสื้อได้อ่ะ
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
สไลด์ลงสไลด์ลง
อ่าจะให้สไลด์ลงใช่ไหม
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเกงด้วยไหม
ไฟไฟหน้าห้องน้ำ
ไม่เอาไม่เอาถอดเสื้อพอ
ถอดถอดถอดเสื้อได้อ่ะถอดเสื้อ
เสื้อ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 
เดี๋ยว
ไปยืน
อ่ะ
ไปเปิดให้
ไปยืนนู่นไป ถอดเสื้อได้ปะวะเป็นไรปะ
ไอ้เปิดเปิดป้าเปิดไฟไฟเม็ดแล้วน่ะเออ
มึงถ่ายอะไรถ่ายเป็ดใครเขาดูอ่ะ
ก็เดี๋ยวดิก็ไปป้าเปิดไฟดิ
เออโอเคโอเค
เฮ้ยเอาไม้เก็บเอาไม้เก็บมาเปลี่ยนเอาไม้เขาเปียก
เร็วๆตอนนี้เขาเขาหลับกันหมดแล้วเราแม่บ้าน
แม่งเอ้ยทำไมอยู่ดีต้องแพ้วะ
เอาขอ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 เสียงพี่ป๊อปปี้หน่อยฮะ
ผมก็เซ็งเลยผมแม่งตั้งใจแบบ
ชนะทุกคนแพ้แพ้ป๊อปปี้ไอ้ปาร์คได้ไงแพ้ไอ้ปาร์คไม่ออก
ตั้งใจจะชนะให้ได้เลยมาแพ้ไอ้ปาร์ค ไม่ชนะป้าสองครั้งชนะไอ้ปิ้นสองครั้งมาแพ้ไอ้ปาร์คเดียวโคตรงง
มั่วมั่วมั่วเองแพ้ป้าอยู่เมื่อกี้
อะไรนะ
เองแพ้ป้าอยู่
อ่าโอเค
อ่ะป้าจะโดดเป็นเพื่อนมาปะล่ะ
ใช่ไหม ไม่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 อย่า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 
เอาละเอาละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยิ้มไม่ได้
ไม่ได้ชุดนอน
เดี๋ยวทำไม
เออ เอาละครับ
อ่าพี่จะขึ้นไปฮะ
ไม่อย่าผลักว่ายิ้มมีมือถือออกเครื่อง
เฮ้ยอย่าถีบนะ
ไม่เอาไม่เล่นนะไม่มีมือออกเครื่อง
อย่าถีบนะมันลื่น
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ป๊อปปี้
นะครับ
เอาท่าไหน
เอาไงเอาไงดีวะ
เอานั่งไม่ได้ลงไปเอา
เอาท่าไหนครับท่าไหนครับ
เฮ้ยเอาขาลงธรรมดา
เอาที่ปลอดภัยอ่ะ
โอ้ยพี่ปิ้นอย่าโดดเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำ
ยาว
หน้าหน้าพุ่งหน้าพุ่ง
มาเมื่อกี้
ปปีอย่างหน้าพุ่งเลยไม่ดี
อันนี้อันนี้อะไร
เออเอาเอาปลอดภัยปลอดภัยแล้วกัน
เอาขาลงอ่ะ
อ่าครับ
อันนี้
ส่งเสียงนะครับ
เป็นแฟนเลยนะ
ให้ให้พูดอะไรก่อนให้พูดอะไรก่อนที่จะลงไปน้ำครับอ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งใหม่อีกเกมนึงแล้วเดี๋ยวดูว่าใครลงน้ำไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเลิกแล้วเกมเดียวพอเป็นแฟนจะไปนอน
ความจริงเมื่อกี้ไม่เล่นทีมคู่นะ
เออ
พร้อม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 
โดดคู่ อ่ะพร้อมพร้อมพร้อม
สาม สอง
สองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วไปกองไว้ทำไมอ่ะไปกอง
กลับตัวไม่ทัน
มันจะไม่ลงเลย
กลับตัวไม่ทัน
อ๋อมันมีน้ำไหลเหรอ
โอ้ย
ดีดิ
อย่าอย่าถีบนะ
เฮ้ย
ไม่ทำไมน้ำมันเปลี่ยนสีม่วงมันอะไร
มันเปลี่ยนสีกับไฟเป็นปั๊บ
เปลี่ยนสีนะเลย
เออครับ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 
โอ้นี่เพิ่งอาบน้ำเลยเนี่ยต้องมาเปียกอีกแล้วเนี่ย
ครับครับครับเลยครับ
เละวะหน้าเละวะ
ไม่ได้ไม่น่าดีน่าดีมีฟิลเตอร์อยู่
ไม่ต่างกับหมาตกน้ำเลยตอนเนี้ย ก็วันนี้ก็เคยนะครับเอ่อหนีมาเล่น สนุกนะมาตีสนุกแล้วก็แพ้ครับผมแล้วก็ทำโทษ ชีวิตก็ไม่เคยคิดเลยว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็เลยบอกตรงว่า
โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยมีชุดนอนชุดเดียว
น้ำได้ไหม
ปาที
แล้วไม่ถอดเสื้อ
ไม่มี
แล้วไม่ถอดเสื้อลงมา
ไม่เอาถอดเสื้อเดี๋ยวเขารู้เตรียมงานโอ้โหโดนที
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ทำไมน้ำเค็มจังเลยวะ
โอ้เออน้ำเค็มอ่ะปลาเยี่ยวอ่ะ
ที่กับที่กับป้าพอป้าเยี่ยมมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ปลาฉี่เป็นสาด้วย
อันนี้อาเฟยอันนี้อันนี้อาฟงอาฟง
แม่งกูไม่น่า
แต่เมื่อวานเมื่อวานกับป้าป้าเยี่ยวด้วยกันนะตู้เยี่ยวเมื่อวานแล้ว
อาฟงกันไหมอาฟง
โอ้โหมีคนฉี่มาแล้ว
โอ้โห
เรื่องจริงตอนนี้หนาวมากเลยนะไม่อยากลงน้ำเลยเนี่ย
อ่ากินลง
อ่า
โอเคโอเค
แล้วตามมึงแล้วเขาลงเขาหมดแล้ว
พอแล้ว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 ไม่เอาเสื้อผ้าเพิ่งมา
อันนี้ก็เอางี้ครับอันนี้ ลาไลฟ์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 
อ่าทักทายทุกคนเลยอ่ะ
ลาไลฟ์ลาไลฟ์
ให้พูดให้พูดแล้วอ่ะ
ครับก็ขอบคุณเป็นแฟน เห็นเท้า
ขึ้นมาลาขึ้นมาลา
กูจะได้ลาแฟน
ขึ้นมาลา
ทุกคนพ่อผมรังแก
อ่ะอะไร
เดี๋ยวป๋า
อะไรก็
ป๋าป๋าป๋ายืน
ไอ้ยิ้มหน่อยครับ ไม่อย่ายิ้มมั่วทั่วขัน
อ่าทุกคนก็ตอนนี้คนดูอยู่คน
ประมาณสามร้อยยี่สิบหกคนครับผมอ่า
โอเคผมว่าทุกคนไปนอนเถอะมันไม่มีอะไรทำแล้วนี่มันก็พอแล้วล่ะมันก็เฮ้ย พี่
เฮ้ยที่นี่มีกบเฮ้ยที่นี่มีกบที่นี่มีกบ
อ่าทุกคนก็
อ่ะเร็วๆลาลาคุณผู้ชม
วันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะครับก็ขอบคุณที่มาดูไลฟ์เราสรุปก็คือเปลี่ยนทั้งคู่
อ่าพี่พูดพูดแล้วพี่พูดแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ไอ้ใหญ่
เฮ้ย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 
แม่
ไม่ได้ลาไลฟ์หรอก
ปวด
ไม่ได้ลาไลฟ์หรอกผมเอา
ปวดปวดหัวไปสองคนนะครับวันนี้
โอเคงั้นลาแล้วครับผม
โอเค
อ่
ก็
ครับทุกคนนอนหลับฝันดีสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้า
า อ่าครับ
แล้วมีโอกาสเจอกันใหม่ในซีรีส์เรื่องพี่เจคนกลาง
จะ
รับบทเป็นอะไรไม่รู้เพราะยังเวิร์กช็อปไม่เสร็จ โอเค
เฮ้ยเลิกได้เลย
เจอกัน
ก็ฝากรายการด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวอนาคตนะหลังสงกรานต์มีรายการดีๆให้ชมแน่นอน
รายการอะไรครับ
ผม
เชื่อใจป๊าเชื่อใจป๊า
ยังบอกชื่อรายการไม่ได้ยังบอกชื่อรายการรายการชื่อเจ๊ปังฮะ
เชื่อใจป๊า
ไม่ได้ปะ
รายการแรก
อี พี สิบสามฝากปั่นหน่อยตอนนี้ยอดวิวพุ่งแล้วโอ้ย
นะฮะ เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกันฮะทุกคนก็วันนี้อย่าลืมเชียร์นะครับเชลซีมาดริดนะฮะ
เฮ้ย
ขอให้เชลซีชนะนะครับวันนี้ ไปเร็วไปเร็ว
อ่าไปบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย